สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องย่าพร Story วันนี้ย่าพรจะผัดพริกมะเขือยาวใส่ลูกชิ้นนะคะ ลูกชิ้นหมูแล้วก็หมูเด้งค่ะ แล้วก็เอาน้ำมันใส่กระถางนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะเอามะเขือยาวลงไปทอดก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตักขึ้นค่ะ ตักมะเขือขึ้นนะคะ เดี๋ยวเราก็ เอาพริกแกงลงไปใส่ค่ะ แล้วเราก็ผัดพริกแกงนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่น้ำค่ะ แล้วก็เอาลูกชิ้นใส่ลงไปนะคะ มีทั้งลูกชิ้นหมูนะคะ แล้วก็หมูเด้ง อันนี้เป็นหมูเด้งนะคะ ที่เขา ทำมาแล้ว เขาลวกมาเรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายนะคะ ก็ผัดให้ลูกชิ้นสุกๆก่อนค่ะ แล้วก็ใส่พริกลูกโดดนะคะ พริกแดงจินดา ทุบแล้วก็หั่นครึ่ง ใส่น้ำปลาไปหน่อย เราก็ชิมค่ะ ชิมน้ำผัดนะคะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเติมน้ำหน่อยนึง เราก็จะผัดลูกชิ้นให้นานๆหน่อยนะคะ ให้เขาสุก ให้เขาสุกดีๆค่ะ แล้วก็ใส่มะเขือยาวลงไปค่ะ ใบโหระพาค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็ปิดกระทะได้เลยค่ะ แล้วเราก็ตักขึ้นมาค่ะ มะเขือยาวผัดพริก ลูกชิ้นหมู หมูเด้งของย่าพรก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ย่าพรขอขอบคุณท่านผู้ชมมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมช่องย่าพร ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ย่าพรบ้างนะคะ สวัสดีค่ะ